สวัสดีจ้ามื้อนี้เรื่องมีอยู่ว่า มื้อนี้ช่องพ่อกระเทินเนาะจ้ะสิลงช่องแล้วจ้ะพี่น้องเฮ็ดสองช่องจ้ะ มื้อนี้ไอ้ลาเนาะใช้คำว่าลาเจ้าของช่องซื้อลาเนาะจ้ะ ลาโทรไปสั่งเขียนเขียนไปสั่งแฟนเนาะว่าให้ซื้อบักทั่ว ซื้อบักทั่วกับบักแตงมาแน่เฮ็ดข้าวปุ้นบ่มีผักกินเนาะจ้ะได้บักทั่วกับบักแตงมาบัดนี้อันนี้แล้วเบิ่งพี่น้อง จ้าเขาซื้อมาอย่างตัวนี้ก็ได้ บักทุเรียนจ้ะพี่น้องน่ารักครับบ่ แฟนที่น่ารักมาก พี่น้องหลายบาทเติบเลยนี่ไต้หวัน หกเจ็ดร้อยอยู่ละ เก้าร้อย บ่รู้ราคามันเท่าไหร่ถ้ายัง เคยซื้อกินแพงสุดเป็น เก้าร้อยกว่าบาทเนาะพันพัน พันกว่าบาท พันกว่าบาทบ้านเฮาล่ะพี่น้อง หน่วยหนึ่งแต่ว่านี่คู่ใหญ่ดีอันนี้ของแถมพี่น้องสั่งแค่สองอย่างได้นี่ สั่งสองอย่างได้มากบักหลาย นี่องุ่น องุ่นหลายเม็ด ทุเรียนของแถมพี่น้อง นี่แนวสั่งสองอย่างจ้ะแล้วก็มีพริกกับมะเขือเทศใส่ตู้เย็นไปแล้วนะ